ครับวันนี้จะมารีวิว สายรัดหน้าอกสำหรับยึดโทรศัพท์นะครับ สั่งซื้อออนไลน์มานะครับ ภายในถุงนะครับก็จะมี สายรัดนะครับ สำหรับสวมเข้ากับร่างกายของเรานะครับ ส่วนข้างในก็จะมีอุปกรณ์ สำหรับประกอบเข้าเข้ากับตัวสายรัดแล้วก็ยึดโทรศัพท์นะครับ ก็จะมี ตัวยึดโทรศัพท์นะฮะ ยืดได้ยืดแล้วก็ปล่อยลงมาจะล็อกโทรศัพท์ ตัวนี้จะเป็นคลิปบล็อก ยึดเข้ากับ ตัว ตัวสายรัดนะครับ จากนั้นก็จะมี เกลียวยึด นะครับสลักเกลียวยึด ขาล็อกเข้ากับตัวยึดโทรศัพท์นะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาประกอบ ดูกันอีกทีนะครับ ครับต่อไปก็จะสาธิตในการใช้งานนะครับ อันดับแรกผมจะสวมสายรัดเข้ากับตัวก่อนนะครับโดยสวมเข้าไปทาง หัวก่อนนะครับแล้วก็ใช้แขนสอด ลอดสายสายคล้อง ตัวเรานะครับ แล้วก็ดึงลงมา แล้วตรงหน้าอกเราจะแน่นพอดีนะครับ จากนั้นให้ใช้ขา ซึ่งเป็นคลิปล็อกเนี่ย นะครับ ยัดลงไปจากด้านบนนะครับ กดลงไป ครับ จะเข้าล็อกพอดีนะครับแน่นหนา จากนั้นให้ใช้ ตัวล็อกโทรศัพท์นะครับสวมเข้าไป ครับ จะเข้าร่องกันพอดีนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น ขาเกลียวนะครับหมุน นะครับเป็นสลักหมุน ระหว่างขากับตัวล็อกโทรศัพท์ให้แน่นนะครับ ครับปรับตำแหน่งให้รูตรงกัน ขยับนิดนึงนะครับ จากนั้นก็หมุน หมุนเข้าสุดจะแน่นพอดีนะครับแต่ถ้าเราคลายออกจะหลวม เราก็ปรับตำแหน่ง นะครับ ตัวนี้นะฮะ เวลาจะใส่โทรศัพท์ก็ดันตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ปล่อย นะครับ ตัวนี้ เวลาเรา ถ่ายคลิปซึ่ง ตัวเราไม่มีคนถ่ายให้แล้วก็ เราต้องใช้มือทั้งสองมือนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยเราได้ ครับ หรือทำงานในตำแหน่งที่ จะใช้ คนถ่ายให้ไม่ได้ อยู่เช่นอยู่ที่สูง ครับทำงานที่สูง ครับก็จะใช้ตัวนี้ช่วยได้นะครับ ครับระดับหนึ่งนะครับผม ครับสำหรับ การรีวิวก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ